สวัสดีครับ วันนี้ก็มาชมบรรยากาศเต้ยลาวันเปิดวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง เป็นไดพี่หมานบ่ได้จักแสน
Yes Yes
ไม่พูดดีกว่านะ
ได้ของได้พันหนึ่งของแม่พร
เอาเป็นว่าไม่พูดดีกว่า เอา
ไปร้านลาบ
กินที่ไหน กินไหน กินข้าวไหน
เมื่อแล้ว
พี่เปาไปกินข้าวปะ อยู่ร้านข้างทกสน่ะ
อ๋อ
ลาบเป็ด
โจเหรอร้านไม่ใช่โจบ่
ร้านใครวะ
โจลาบเป็ดอะเอา
ร้านบอดดิ
รู้จริงปะเนี่ย
กูจะว่ามันอยู่ข้าง
อันเดี๋ยวไปถ่ายคลิปมันอย่างไรอย่างไร แซ่บบ่จ้า
แซ่บจ้า ลาหน่อยเอาใส่กล่อง
อันอยากกินอันขนมก็ไม่เอาสมอเว้ย
ฮะ
อยากกินขนมก็ไม่เอาซอ
ใช่ไหมขนม เป็นหม้อข้าวโพดต้มข้าวโพดมาก
ปาดของไผ่นี่ของแม่ตองอูบบ่นี่
บอจ้าของอันแม่ปู
บ่มีบ่มีของไผ่มันบ่คันใส่กันสิเก็บเมื่อด้วยซั่น
ไปโลด
แซ่บใส่กรอกแซ่บยุ่งมันเป็นเอ็นเอ็นเอ็นแหม ต้มหอดใส่หรอวะ
เห็นไปโทรศัพท์
มันอยู่แถวนี้
ตามหาสิประกาศตามหาเลย
ฮะ
ประกาศตามหา
ประกาศได้ยังไงก็เดินตามมันอยู่มันไปแล้ว
ใช่ใช่ไหม โอเครู้กัน
อันนี้ก็สิกลับเลยบอลเลยไป
แอน
เอาเอาเอา
ไม่ยังจ้า
คอมเมนต์หนึ่งนี่หรอ
กินมากระเจี๊ยบ
เกี่ยว
ฟังแม่ยายเบา
อันนี้แม่พี่แอนใช่ไหม
มาดามปะมาดามมาดามจังอะเนาะ
เอามาอันนี้พี่แอน
ร้อนจังเสีย
อันนี้ครอบครัวพี่แอนใช่ไหมเนี่ยญาติพี่แอน
ไปปะเขาลอกโอ้มันตาหวานใจเนี่ยใช่ไหมมันเนี่ย
เปรี้ยวเหรอ
หวาน
เอาอีไปเครื่องง่ามเนี่ยไม่
เอออีหลีในกล่องอีไปแบบสวย
น่ะ
กูเบาเรียน
เอา
ไปง่ามผักในกล่องอีหลีจัง
แม่นบอ
มันง่ามอีหลีใน
ในกล่องน่ะงามงามแต่ว่าตัวจริงหันงาม
งาม
โอเค
งามเหมือนกัน
เอ้า แดนหญิงปะเนี่ย มาหันก็จังเต้นชะนี่อยู่
ฮะ
มาหันก็จังเต้นนี่
อ้าวกะทั้งเทิงกับเป็นผู้หญิงเนาะ
อันถอดหมวกกันน็อกออกแน่จ้ะ
<laughs> บ่แม่นหมวกกันน็อกค่ะผมแท้ค่ะ
ได้ไม่คุยด้วยใช่ไหม เอาพี่เบิ้งพ่อไม่นี่ยางพาน พี่ถอดหมวกกันน็อกออกหน่อยจ้ะ อ๋อ
ไม่ใช่หมวกกันน็อกค่ะ
ผมผมจริงผมจริง
ผมแท้ค่ะ
จริง เอายังเสร็จหนาเนาะจ้ะ
โอ้ยก็เอาผ้าเปียกครับตัวเนาะบ่แม่นผ้าเช็ดตีนดอกค่ะ คันผ้าเช็ดตีนก็สิกุยๆค่ะ
อ๋อ
คันผ้าคันผ้าเช็ดหน้าก็สิหอมๆเนี่ยค่ะ
ในจังหวะอันนี้หอมลูกกุยจ้ะ
กุยอยู่ค่ะตอนนี้กุยแล้วค่ะ เช็ดหลายละกุยแล้วค่ะ
อันนี้เส้นหนาหรือเส้นยังจ้ะนี่
เช็ด <laughs> เช็ดเช็ดตีนให้สะอาดแล้วก็ต้องมาเช็ดหน้าค่ะ
เอาหวยถ้ามันเป็นยูแมนบอก
เพิ่มความหยาค่ะ
อ๋อ
ไล่สดให้หยัง
ไอคลิป
ไอคลิปโอ้สวัสดีค่ะสวัสดี
เอาแนะนำตัว
สวัสดีค่ะ ผู้ขาซื้อ
โอ้ยจะมาพูดขาเถอะขาน้อย
ขาน้อยขาน้อยซื้อ
ขาน้อยเสื้อวานในห้อนี่
ไม่ห้อยจังได้
ขาน้อย
ว่ามันนายห้อย อันนี้นางเอก
อันนี้คือป้าด อยากเรียน
นางเอกค่ะนางเอก
นางเอกซื้ออย่างเนี่ย
ซื้อท้องแหล่ค่ะ แต่ว่าซื้อเฟซซื้อโบแตนค่ะ
เนี่ยสรุปซื้อท่องไหนซื้อโบแตน
ซื้อจริง ๆ ซื้อท้องแหล่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไปไซแล้วเนี่ย
สุประไม่เอาบองกระโอนนะครับเมื่อคืนสนุกนะครับ
เอาไหม บอกไหม
จุงกระไม่เอาบองกระโอนทุกๆคนเนี่ย
ผู้ใดอยากกินแจ่วบอง
ไม่มี
อ๋อไม่มี
ครับผมมีแต่ขั้วเนื้อสักครู่ครับผม
อ่า
ครับ
อันนี้ฟังเพลงที่ร้องล่าสุดอะอะไรนะ วอนหลวงพ่อไม่
รวย
เออ รวย
วอนหลวงพ่อร
หลวงพ่อรวย
ครับ
ม้วนมวน
โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณ
แต่ว่าเจ้าลิปซิงแม่นบ่
อืม ก็พอดีเสียงเขาร้องเขาร้องอยู่ข้างหลังผมก็เลย
อ๋อ
ปากตาม
พี่คะ ลูกกะว่อนด้วยกันนะคะ
วอนหยังคะ
ว่อนนั่งนอนค่ะ
วิงวอนเจ้า
แม่นางนอน
เฮ้ เจ๊เจ๊
ช่วยทีมฟุตบอลช่วยทีมฟุตบอลหมูป่า
เฮ้
ของแท้ครับวันนี้ของแท้
กินมาเองค่ะ
อยากกินน้ำสาดสาดดู
ฮะ
อยากกินน้ำสาดสาด
อยากกินน้ำสะอาดสะอาด ก็ต้องเฮ็ดบ่คือหมูเด้
นอนใส่นี่มื้อนี้นอนใส่เนี่ย วันนี้นอนไหนคะ
วันนี้ต้องนอนบนรถครับ
นอนบนรถเหรอ อ๋อ อุ๊ย เรามีไปงานต่อเนาะ
ใช่ครับผมเราวันไหนวันไหนที่เรามีงานต่อเราก็ต้องนอนบนรถ
ถ้าวันไหนที่เราไม่มีงานต่อเรานอนบนไหน
นอนบนพื้นครับผม
<chuckles> พุดซัง
หยอกยอกครับผมหยอกยอกนะครับตอนนี้กำลังเก็บของกันอยู่
อ๋อหยอกๆโสดแบบไม่สนิท
ใช่
ใจ อันนี้มี ส โสดจริงหรือเปล่า โสดจริงหรือเปล่า
อันนี้เป็นอ่าชื่อเสื้อของพี่คนหนึ่งที่เขาออกซิงเกิลชื่อว่าโสดไม่สนิทใจ
อ๋อ
นี่คนร้องนะครับหนุ่มเดอะปิ๊ง
แปลว่าอะไร
อ่าเดอะปิ๊งก็คือแบบคิดออกปิ๊งอะไรประมาณนี้
อ๋อ อย่างงี้เหรอ
ใช่ครับผมแล้วก็เป็นชื่อเพลงของเขา
ขอ ขอ ขอสักท่อนหน่อยได้ไหม อ้ายมันคนชั่วแหม สีสีแหม
สีสีมือนี่แม่นมือดีมือเศรษฐีอมุตตะโศกไก่ผูโอกตื่นข้าวสารไม่ใช่แดนครับผม
<laughs> ม่วนม่วนอีหลี
ไก่ยัง ไก่ยังคือสิตื่นข้าวสาร
ไก่ผู้โอกตื่นข้าวสาร
ไก่ผีปอบเนาะ
เจ้
อืม
อ๋อสุดจากไก่เนี่ยคันเห็นเขาเนี่ยมันสิแล่นจิกโลดเด้มันสิแล่นจิกกินเลยเด้
เออ
ตื่นตื่นตื่นเสด็จจากหมองอื่นแล้วก็แล่นไปจิกเข้านั่นล่ะ
ไก่ ไก่
ห้องใจอยู่เด้ล่ะเพลงอีหยังคือเพิ่น
แม่มารแม่แม่มารตื่นหยังเกาะ
ตื่นหมดสมตื่นหมดแดงนั่นล่ะ
เป็นหยังคือต้อง แม่นหยังคือต้องตื่นมาส้ม
โอ้ก็ตื่นหมดสมแล้วเนาะเห็นของเปรี้ยวบ่ได้ก็ตื่นเข้าหาอย่างเดียวแล้วเนาะ
อ๋อ
บ่แม่น
หยังเกาะอีกบัดนี้แม่มารตื่นมาส้มหยังอีก
ข้าวต้มตื่นเจ้าหัว
แปลว่าหยัง
โอ้ยหัวยามใดก็ได้กินยามนั้น
อ๋อ
จักแม่นบ่แม่นแนวเว้าไปซื่อๆ
ข้าวต้มตื่นเจ้าหัว ดอกบัวตื่น
ดอกบัวตื่นพระเจ้ายามเช้าก็ต้องเออเอาตื่นตื่นเอาไปไหว้พระเจ้าอะไรประมาณนี้
พระเจ้า อ๋อ หมาเฒ่าเป็นหยังหมาคือ
แล้วข่อยฟังอยู่หลัง
คือต้องตื่นลิงโทน
เอาก็พอแล้วมันอยู่ใกล้ๆก็ต้องตื่นแล้วลิงสิขี้เนาะก็เลย
<laughs> <laughs> พ่อใหญ่ พ่อแหลมอยู่ไส พ่อแหลมอยู่ไส
อย่าไปบอกพอแรมดิ
พ่อแหลม
ไปเขาเมื่อแล้วเราเราได้แกงเห็ดเราเมื่อแล้ว
พ่อแหลม พ่อแหลมอยู่ไสสิบอกเลา
แต่ว่าข่อยฟังอยู่ใต้เวทีอั่น
อืม
หยังเกาะดอกบัวตื่นตื่นพระเจ้าว่าติแต่ว่าข่อยได้ยิน
ดอกบัวตื่นพระเจ้า
ตื่นพระเจ้า <laughs> ตื่นพระเจ้า
ดอก ดอกบัวตื่นเขาเจ้าเหรอ
เออดอกบัวตื่นพระเจ้า
หมาเฒ่าตื่นหยัง
หมาเฒ่าตื่นชะนี
<laughs>
บ่กล้าว่ามันมันชนิดเดียวกันอยู่ดอกว่า
โอ้
แต่ว่าอันนั้นมันสิฮ้องหาผัว
อันนี้คือบรรยากาศหลังเต้ยลานะครับ เพราะว่าแดนเซอร์ก็จะเอาลังมารวมกันไว้อยู่ที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็
ใช่
ก็จะทยอยเอาขึ้น ขึ้นรถใช่ไหม
ขึ้นรถค่ะ
แล้วจากนี้เราก็เขาเดินทางกี่โมงเขาบอกไหม
ก็ประมาณสองสามโมงนี่แหละสองโมงครึ่งประมาณนี้แหละ
บ่ายสองเหรอ
ฮะ
บ่ายสองเหรอหรือว่าอะไร สองโมงครึ่งนี่คืออะไร
สองสองโมงเช้าสองโมงเช้า
แปดโมงค่ะ
กะสาม พักคอยบ้านนะกะบ้านนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
อ๋อ <chuckles> สองโมงครึ่ง ไม่หมายถึงว่าเดินทางไปงาน
เออกะสิประมาณสองโมงครึ่งนี่แหละจ้า
อ๋อ ไม่ให้อา ให้อาบน้ำอาบอะไรเหรอ
แปดโมงครึ่ง เอากา อันแดนเซอร์ที่เขาบ่ได้เฮ็ดงานเพิ่มก็เขาก็สิแบบเก็บของแล้วเขาก็อาบน้ำอาบท่า
อ๋ออาอันนี้ต้องทำอะไรเพิ่มไหมเนี่ย
อันนี้เอ่อรับจ็อบค่ะ
รับจ็อบอะไรปลูกมันบ่
รับจ็อบ โอ้ปลูกมันจั่งใดข้อยก็มายกลังหั้นตั่วเนาะ
เอาเอาให้ให้ถามแหน่ว่าอั่นรายได้ว่าอั่นอันนี้รับจากกางเต็นท์บ่
บ่บ่ได้รับจ้างกางเต็นท์ค่ะมีแต่รับจ้างยกลังอย่างเดียว
เออเฉเฉพาะรับจ้างยกลังเนี่ยเขาได้ยกยกจักคนยกจักเจ้า
ห้าคนค่ะ
ห้าคนคนละจักบาท
คนละร้อยห้าสิบมื้อมื้อละร้อยห้าสิบ
ป๊าด
จ้า
มื้อหนึ่งได้จักบาทเอ้า
มื้อหนึ่งก็ได้ร้อยห้าสิบมื้อสองก็ได้สามร้อย
ห้าคนแหม
ห้าคนห้าคนก็หลายอยู่เดะล่ะ
ห้าร้อยโอ้เกือบพอพันพู้นตั่ว
จ้าที่จริงน่ะหกคนเพราะว่ามื้อนี้เขาเจ้าเขาอั่นไปรับงานแต่งหน้าให้เจ้าบ่าว เจ้าบ่าวก็จักว่าแต่งหน้าบ่เป็นจั่งใดบุมาหาจ้างคนงานข้อยขาดข้อยสูนมันสิแล้วง่ายบ่นี่
อืม ป๊าดมาดามตั่วนี้
ไปมาดาม
นี่เด้
อย่าว่ามาอย่าว่ามาดามเถาะมาดามก็ว่าโลด
เอ้า
<laughs>
มื้อหนึ่งอั่นยกลังได้โอ๊ยมื้อละหกเจ็ดร้อยพู้นตั่ว
แม่น
พู้นไม่รวมค่าตัวอีกนะค่าตัวก็ประมาณห้าร้อยก็ได้วันละพันปัดโธ่
วันหนึ่งน่ะได้
ได้ค่าตัวเยอะกว่าหมอลำอีก
วัน วันหนึ่งได้ได้หกร้อยห้าสิบ
พู้นเฉพาะค่ายกลังได้มื้อละมื้อได้มื้อละหกร้อยห้าสิบ
ร้อย ร้อยร้อยห้าสิบค่ายกลังร้อยห้าสิบคันรวมกับค่าตัวก็สิเป็นหกร้อยห้าสิบแม่นบ่อืมแต่ว่า
ก็เป็นพัน
บ่ได้บ่ได้งานยกเดะยกลังบ่มียกเดะ
อืม
แต่ว่าค่าติค่าตัวนี่สิพวกเต้นพวกหยัง
ก็แล้วแต่เพราะว่าแบบว่าลางเทื่อเขาก็ให้ทิปให้หยังแม่นบ่ล่ะ
แม่นค่าทิปก็ต่างหาก
อืม อืม
สำบายอยู่
อยู่วงนี้เป็นใดไคแหน่บ่
โอ้ไคแหน่ตั่วเนาะ
แต่กี้อยู่วงใดมาก่อน
แต่กี้บ่เคยอยู่แต่กี้แต่กี้อยู่บ้าน
อยู่บ้านเลี้ยงควาย
หาเรียนหาหลอกหาเรียนบ่เลี้ยงควายค่ะ
เลี้ยงหยัง
เลี้ยงผู้ชาย
<chuckles>
บ่แม่นค่ะเว้าหยอกเว้าหัวค่ะ
เว้าอีหลีหั้นล่ะ
<laughs>
ทรงผมแหมกูสูน
ฮะผมแท้เนาะ
ผมแท้ติ
ผู้ใดสะออนว่าซั้นหัวโปกยังกล้าเฮ็ดผมได้อะเฮ็ดไปโลดพี่น้อง อันใดเรางามเราสิเป็นเสน่ห์เวทีเฮ็ดไปโลด
โอ้เพิ่นมีเสื้อเพิ่นตั่ว
<laughs> ซื้อเสื้อเก่าค่ะ
ทองแหล่บันเทิงศิลป์พู้นน่ะพู้
นาง
เราแต่เห็นเพิ่นมีเสื้อเพิ่นตั่วหนิ
อืม ก็ซั้นสิเป็นนางเอกตลอดกาลตั่วเนาะ
นางเอกหยังเกาะ
ฮะ
นางเอกหยัง
นางเอกตลอดกาล
บ่มันต้องมีฉายา
บ่มีฉายาบ่มีคนตั้งให้อยู่
ข้อยสิตั้งให้เอง
ว่า
นางเอกตีนดำ <chuckles> บ่ล่ะ
นางเอก <laughs> ตีนดำจั่งใดก็ใส่เกิบอยู่เดะล่ะ
<chuckles> มื้อนี้ก็ถือว่า อั่น เป็นใด
หืม มันนี่ก็ถือว่า โอเคค่ะ
โอเค โอเคแปลว่าหยัง
โอเคแปลว่าตกลงค่ะ
ตกลง โอ้ย ว่าตกลง
โอเคแปลว่าตกลงถ้าถ้ามียาหมองโยนใส่กระตามาก็แสดงว่ากระตามาโอเค มันตกลงแล้วไง
อะไรวะ
มีมียามอง
อ๋อโอเคๆ อาๆขำให้ก็ได้
อืมยามองน่ะโยนใส่กระตา
โอเค ๆ
แสดงว่ากระตาหมานั้นโอเค
แซวเลาดู
ฮะ
หยอกเลาดู อ่ะบ่
ฮะ
หยอกเลาดู
เอว นั่นเห็นปะเฮลซื้อกะหันมา
เขา เขาจีบกันเนาะ
วู้
นี่ ร้อง ร้องเพลงจีบเลาดู
ฮะ
บ้านของพี่ทำนา
บ้านของพี่กินหมาโอ้เนี่ย ทำหน้าสิเพราะมันกินหมา มันกินหมา
ไปเมือก่อน
จ้าจ้าจ้าขอบคุณหลายๆค่ะ
เรามาอยู่แดน แดนเซอร์เขา ขึ้นลัง นี่คือกิจวัตร เป็นงานที่ต้องทำทุกวันทุกๆเช้าของแดนเซอร์ อันนี้ อันนี้บ่ บ่ บ่ได้ว่าบังคับเดะครับ แต่ว่า จ้างแบบว่าเพิ่น ผู้ใดยกก็คือได้เงินจั่งซี้นะครับ เอ้า แดนหญิง โอ้ ป๊าด ยกทีละสอง ยกให้มันคือผู้หญิงแหน่เถาะ เออ ทำให้เหมือนผู้หญิงหน่อย บีบไหล่อีก บีบไหล่อีก <laughs>
เหลือแค่นี้แหละ
ยกทีละสองลัง เอ้า โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไป เอ่อ กลับบ้าน บ่ ไปกิน ไปกินข้าวก่อน แล้วก็จะกลับบ้านนะครับ พรุ่งนี้มีงานต่อที่ขอนแก่น อำเภอพล
ไอ้โจหูโย่บอกหูแล้วก็เลย เป็นผู้ใดวะพระเอกพระเอกในใจเราเราเปิดเลยพระเอกในใจมีสามสามหรือสี่คนที่อยากได้มาเป็นพระเอกของวง
น้องบ่งผู้บอกเส้นน่ะผู้แห่งบอกเส้นน่ะจะได้ไป
โอ๊ย วันนี้ทำไมแต่งหน้าสวยจังเลย
อันเป็นยูทูบเบอร์จะคนนี่จ้า
ใช่ คนตา
อันนี้ก็ยูทูบเบอร์อีกทีนี่
สวยอย่างคนตา
แม่น
อันนี้ก็ยูทูบเบอร์อีก
แม่น
โอ้
ถ้าไม่มีขนตา
ยูทูบเบ้
ก็ไม่สวย เพราะว่าฝ้ายไม่เคยสวยตั้งแต่อยู่หนองเรือแล้วค่ะ
แหน่ บุลลีติเนี่ย
อันนี้ก็
ชื่อเจ้าน่ะเรียกยาก
ฝ้าย
ฝ้ายอุบล
เออ
ผู้นึงเอิ้นฝ้ายอุบลพี่เบลฝ้ายอุบลใช่ไหม เรียกอะไร
อุบลราชธานี นี่ลูกบล
อันนั่นให้มาถือซื้อบ่
อุบล วงเล็บ
ซื้อแซ่อัน
ราชธานีไหม
โดย
<chuckles>
แต่ว่าดอกบัวน้ำกันอยู่ดอกสูเอิ้นรถแล้วก็สิเอิ้น
ไป ไปเถอะ ไปกินข้าวกันดีกว่า
พอมีมันมันไปมันไปพูดเดียว
ป๊าด ได้จัก
บายบาย
มื้อนี้ วันนี้มาดามชมพู่จะเลี้ยง เย้ปรบมือ
โอเคขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
ถ้าเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เหรอเนาะ
สำหรับคลิปนี้
สิบห้า
สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้นะคะบ๊ายบาย
มาดามพู่ได้จักแสนบ่มื้อนี้
โอ้ยพ่อเสียนยัง
ให้ทะ ให้ทาย
บ๊ายบายแม่สวัสดีค่ะ
ทาย ทายได้บ่
ถ่ายได้ค่ะ
หนึ่ง อันนี้ของไผนี่แอ๊ะแอ๊ะ
ปิดคลิปเลยนะเวทเข้ารถมาปิดเลยนะ
แอ๊ะ ว้าย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย